มีคนสงสัยว่าการที่เราจะทรงอารมณ์ให้มันอยู่ได้ นานๆนะครับมันขึ้นอยู่กับเหตุและปัจจัยอะไรบ้างนะครับ
โอ้ยถามดีมากนะเนี่ย
ครับ
คนจะทรงอารมณ์ได้เนี่ย คนก็ต้องอยู่ในกรรมฐาน มีสายใยกับกรรมฐาน คือคนทุกคนเนี่ยเอากรรมมาด้วยนะตุ
ครับ
กรรมนะทั้งดีหรือไม่ดี บางคนเอากรรมดีมาก็ติดดีติดความสุขใช่ไหม จะมาให้
สวดมนต์
ฝึกกรรมฐานเนี่ยก็คงยาก
ครับ
ให้บางคนก็ติดความทุกข์ มาไม่ได้
ครับ
คนที่เข้าวัดได้คนที่มาปฏิบัติธรรมได้ในยุคนี้เนี่ยคือคนที่พอจะมีกำลังนะ พอจะมีนะ
อืม
แล้วมีครูบาอาจารย์
ครับ
อย่างหลวงพ่ออย่างเราเนี่ยเราติดท่านนะ ท่านก็ช่วยเรา ไม่ห่างจากพวกนี้ไง การจะทรงอารมณ์ได้เนี่ยคลื่นจิตนะมันอยู่กับกรรมฐานเข้าใจไหม
อืม
ในสายหลวงพ่อเนี่ย ถ้าทำจริงๆนะ4 ถึง 10 ปีนะ
ครับ
ทรงได้เลย
ส่งได้เลย
เพราะจิตอยู่กับ จักรพรรดิอยู่กับใจสนานาคม อยู่กับพรหมวิหาร
ครับ
ใช่ไหม อยู่กับหลวงปู่ อยู่กับใจสนานาคม อยู่กับบุญ
อืม
อยู่กับการอ่อนน้อมถ่อมตน
ครับ
อยู่กับ การพิจารณากระแสมันไม่ไปไหน ไปไหนนานก็กลับไปไหนไม่นานก็กลับ คือไปข้างนอกอ่ะได้แต่ต้องรีบกลับไง
อืม
นี่กระแสมันก็
ต่อ
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
กระแสมัน ไม่นานโลกไม่นานไง ลองคิดดูนะ4 ถึง 10 ปีเนี่ย อารมณ์มันเป็นยังไง อารมณ์มันก็อยู่ในกรรมฐานไง
อืม ครับ
อยู่ในความเมตตาอยู่กับจักรพรรดิอยู่กับพรหมวิหารอยู่กับหลวงปู่
อืม
อยู่กับ ลองคิดดูด้วย
ครับ
ความรู้พิเศษไม่มีได้ยังไง
อืม อ๋อเพราะอย่างใหม่ๆมันก็เป็นปกติอยู่แล้วที่เราจะหลุดบ้างอะไรบ้าง
ใช่
แต่
คนถามเรื่องการทรงอารมณ์ทรงยังไง
ครับ
เอาก็ทรงอยู่ในกรรมฐานไง
ให้จิตเราอยู่ในกรรมฐาน
ใช่
ทุกคนรู้นะครับหลวงตา
รู้ฮะ <laughs> ไม่มีใครไม่รู้หรอก
ครับ
แต่โลกมันเจริญทางวัตถุไง
อืม
มันติดวัตถุ มันค่อนข้างยาก
ครับ
ท่านจึงบอกให้ใช้เวลา ในการดำรงชีวิตเนี่ย
อืม
ไม่ใช่จะสวดมนต์ก็ต้องมาสวด ว่างๆแล้วไม่ใช่
ครับ
ยืนเดินนั่งนอน
อืม
กินข้าวอาบน้ำก่อนนอนตื่นนอนนะอย่าไปคุยกันมาก
ครับ อืม
คุยนะเป็นตัวที่ อารมณ์เสียเลยล่ะ
ครับ
ถ้าคุยถูกคอก็อารมณ์ดี
อืม
<laughs> ถ้าคุยไม่ถูกกระแสไปทางอื่นก็ ทำร้ายตัวเองแล้ว จริงไหมล่ะ
อืม
ก็เปลี่ยนจากการคุยมาสวดมนต์ไม่ดีนะ
ครับ
ใครยังไงกูก็ไม่สนนะ มึงจะดีมึงจะเลวไงก็ไม่สนนะ สนว่าเราอยู่ในอารมณ์
อืม
กรรมฐานไหม
ครับ
ใช้เวลา4 ปีถึง10 ปีเนี่ยบางคนไม่ถึง 2-3 ปีก็ไปแล้ว
อืม
ถ้าเปลี่ยนอารมณ์ให้ไวไง พูดคุยเนี่ย2 นาทีกูก็เลิกคุยแล้ว
ครับ
2-3 คำก็จบแล้ว เดี๋ยวมันต่อไปเดี๋ยวก็มีเรื่องแล้ว เดี๋ยวนุ่นส้มเสี้ยมมั่งเดี๋ยวมันเผือกนู่นนี่มันก็อารมณ์ก็ไปตามนั้นนะ
ครับ
ทั้งที่บางทีมันไม่ใช่เรื่องของเรา
อืม
มัน
<chuckles>
ไปตลอดใช่ไหม
ครับ
ยิ่งยุคปัจจุบันเนี่ย
อืม
ถามว่าทรงได้ไหม
โอ้ยิ่งข้างนอกยิ่งยากนะ
กูจะมาแก้ไขได้นะ
ครับ
สวดมนต์เอามากูสวดมนต์ เฮ้ย มาอีกแล้ว
อืม
เอาไงกับชีวิตดีว่าเอายังไงก็ดีว่านะก็สวดไปด้วยก็คิดไปด้วย
อืม
เสียเวลาไหม เพราะเหตุอะไรล่ะ เพราะไปหาเรื่องเอง
ครับ
ใช่ไหม ถ้าไม่หาเรื่องล่ะ มันจะมีเรื่องไหม
อืม
แล้วไปดู อะไรไม่ได้ท่านบอกต้องดูตัวเองที่ท่านบอกอะ เองดูตัวเองเป็นหลักเลย
ดูตัวเอง
อย่าอารมณ์เสีย
ครับ อืม
ถ้าอารมณ์เสียแล้วทุกอย่างมันเสียหมดเลย
เสียหมด
แก้นาคด้วยยากด้วยสมมติใช้เวลาเป็นเดือนบาง
ครับ
คนเคืองกันอยู่เป็นปี
อืม
นี่นะเกิดจากการคุยกันนะ
ครับ
ถ้าอยากเข้าใจในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย ฟังอย่างเดียวไม่ต้องคุย
ฟังให้มาก
มันจะได้เพิ่มโอ้โหคลื่นอะไรหลายๆอย่างเลย
ครับ
สุดยอดเลยฮะ
อืมแล้ว พูดเท่าที่จำเป็นเนาะ <chuckles>
มันไม่มีอะไรจำเป็นหรอก
ครับ
จริงไหม
อืม
มีอะไรจำเป็นไหมคุยกันนะ <laughs> มีอะไรเลย
จริงๆเราไม่ต้องพูดกันก็ได้นะครับทุกวันครับ
เฮ้ยเดี๋ยวกูชวนไปกินข้าวดีกว่าจำเป็นไหม
ครับ
มันไปคนเดียวไม่ได้นะ
อืม
มันต้องไปชวนกัน
เหงาไหมครับ
เดี๋ยวไปแล้วก็คุยกันแล้วตอนเนี้ย
อ๋อสองคนก็นั่งเมาส์กัน
นี่โน่นนั่น ยาวแล้ว
ครับ
พอคุยแล้วยาวแล้ว
เลยเวลาสวดมนต์
โอ้เลยเวลาสวดมนต์อย่าเพิ่งไปดีกว่าไปสัพเพทีเดียว
อ๋อ สวดที่ร้านค้า สวดไปกินถึงจะมีข้ออ้างเพิ่มขึ้นมา
ถูกอะ
<chuckles>
ที่วัด
อืม
หลวงตาก็ ท่านหลวงตาดูทุกวันเนี่ย
ครับ
ร้านกาแฟเนี่ย เป็นที่มั่วสุมอย่างดีเลย ทุกที่อ่ะ <laughs> จริงไหมล่ะทรงอารมณ์ก็ต้องฝึก เรายังฝึกใหม่ต้องใช้วิริยะหน่อย
อืม
ใช้ความอดทน ใช้ฉันทะความพอใจไหมพอใจไหมล่ะ
ครับ
อยากมีอะไร
พิเศษ
อยากมีอะไรไหมล่ะ
อืม
อยากเข้าใจในพรหมปัญโยไหมล่ะ
ก็ต้องทนนะ
ถ้าอยากเข้าใจก็ต้องฝึกถ้าอยากรู้เรื่องให้มันไวหน่อยก็
อืมต้องฝึก
เข้ามาหาหลวงปู่ไวๆก็แล้วกัน
บ่อยๆอื
มาหาหลวงพ่อไวๆมาหาจักรพรรดิไวจะไปนาน
ม ครับ
ท่านแนะนำหลวงตาตั้งแต่เจอท่านนะ ท่านบอกเองอย่าไปนานนะ หลวงตานี่โชคดีนะ หลวงพ่อท่านเคี่ยวเข็นมากนะ <laughs> ท่านเคี่ยวเข็นว่าเองจะไปนาน
ครับ
เพราะเองปาณาติบาตเยอะ
อืม
ขู่ด้วย เราไปไหนนานไม่ได้เพราะเรารู้ตั้งแต่เด็กแล้วอุบัติเหตุประจำไง
เพราะอย่างเวลาคลื่นทางโลกเข้าสิ่งที่จะเบรกเราได้ก็คือหลวงปู่คือการสวดมนต์
ใช่
อืม
ถ้าเราอยู่กับท่านนานๆเข้าเนี่ย มันจะมีลูกเล่นหลายอย่าง
ครับ
พอมีลูกเล่นหลายอย่างเนี่ย มันก็เริ่มทรงอารมณ์ ทรงอยู่กับท่านนะเพราะเราอยากจะเล่นกับท่านไง
ครับ
ท่านจะหาเครื่องเล่นให้เรา
พอมันทรงได้บ่อยๆเราก็เริ่มไม่อยาก รับคลื่นที่มันไม่ดีแล้วนะครับ
โธ่ ลูกศิษย์ท่านสมัยก่อนเนี่ย มีอะไรต้องเข้าห้องแล้วไปมองภาพหลวงปู่ หลวงพ่อท่านก็ยิ้มเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เฮ้ยวันนี้หลวงพ่อทำไมไม่ยิ้ม <laughs> ใช่ไหมก็จ้องอยู่นั่นอยากให้ท่านยิ้ม
ครับ
พอท่านยิ้มท่านเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ย วันวันหนึ่งอะลองคิดดูว่าทุอยู่กับใครอะ ท่านหลอกให้เราอยู่กัน อยู่กับท่านไง พอท่านยิ้มท่านก็ยุบยิบยุบยิบยิบปากนั่นนะบางทีก็หูกระดิกกระดิกกระดิกบางทีก็ยักคิ้วมันอะไรโหมันก็เพลินแล้วแต่เนี้ยอยู่ก็เป็นชั่วโมงเลย
ครับ